สวัสดีครับ พ่อแม่พี่น้อง ประชาชนคนไทยทุกคน ผมนายวินิต บู่วงศ์ เลขานุการสาขาพรรคสังคมประชาธิปไตยไทย จังหวัดชลบุรี วันนี้ก็จะมาชวนคิดชวนคุยเรื่องการเมืองเช่นเดิม วันนี้ประเด็นแรก มาดูพิษภัยบ่อนกาสิโน ที่พี่น้อง พปต. พี่น้องหลายภาคส่วนกำลังชุมนุมคัดค้านอยู่ หน้าทำเนียบรัฐบาลในขณะนี้ บ่อนกาสิโนหรือการพนันที่ผิดกฎหมาย สามารถสร้างความเสียหายให้กับประเทศได้หลายด้าน ทั้งทางเศรษฐกิจ สังคม และวัฒนธรรม ประเด็นของเศรษฐกิจ การรั่วไหลของเงินออกนอกระบบ เงินที่ไหลเข้าสู่บ่อนกาสิโนมักไม่ถูกบันทึกในระบบเศรษฐกิจอย่างเป็นทางการ ทำให้รัฐบาลสูญเสียรายได้จากภาษี การฟอกเงิน บ่อนคาสิโนมักถูกใช้เป็นช่องทางในการฟอกเงินจากกิจกรรมผิดกฎหมาย เช่น การค้ายาเสพติดหรือการค้ามนุษย์ การทุจริต บ่อนกาสิโนอาจเกี่ยวข้องกับการทุจริตในวงราชการหรือตำรวจ ซึ่งส่งผลต่อความน่าเชื่อถือของรัฐบาลและระบบกฎหมาย ประเด็นที่สอง ผลกระทบด้านสังคม ปัญหาหนี้สิน การพนันอาจทำให้ผู้คนติดหนี้สินจนไม่สามารถชำระได้ ส่งผลให้เกิดปัญหาครอบครัวและการหย่าร้าง อาชญากรรม บ่อนคาสิโนมักเป็นแหล่งรวมของอาชญากรรม เช่น การข่มขู่ การทำร้าย หรือแม้กระทั่งการฆาตกรรม ด้านสุขภาพจิต การติดการพนันเป็นโรคทางจิตเวชที่ส่งผลต่อสุขภาพจิตและคุณภาพชีวิตของผู้เล่นและครอบครัว ผลกระทบด้านวัฒนธรรม การทำลายค่านิยม การพนันอาจทำให้คนละเลยค่านิยมที่ดีงาม เช่น การทำงานหนักและการออมเงิน การแพร่กระจายของอบายมุข บ่อนกาสิโนอาจทำให้เกิดวัฒนธรรมการพนันที่แพร่กระจายไปในสังคมโดยเฉพาะในกลุ่มเยาวชน ผลกระทบด้านการเมือง การแทรกแซงของกลุ่มอิทธิพล บ่อนกาสิโนมักถูกควบคุมโดยกลุ่มอิทธิพลหรือมาเฟียที่อาจมีอำนาจในการแทรกแซงการเมืองหรือกระบวนการยุติธรรม การไม่มั่นคงทางการเมือง การมีอยู่ของบ่อนกาสิโนอาจทำให้เกิดความไม่มั่นคงทางการเมือง เนื่องจากความขัดแย้งระหว่างกลุ่มอิทธิพล ผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม การใช้ทรัพยากรธรรมชาติ บางครั้งบ่อนคาสิโนอาจตั้งอยู่ในพื้นที่ที่ทำลายสิ่งแวดล้อม หรือใช้ทรัพยากรธรรมชาติอย่างไม่ยั่งยืน บ่อนคาสิโนไม่เพียงแต่สร้างความเสียหายทางเศรษฐกิจ แต่ยังส่งผลกระทบเชิงลบต่อสังคม วัฒนธรรม และการเมือง การควบคุมและปราบปรามบ่อนคาสิโนจึงเป็นเรื่องสำคัญที่รัฐบาลต้องดำเนินการอย่างจริงจังเพื่อรักษาความสงบสุขและความมั่นคงของประเทศ นี่คือผลกระทบของการมีบ่อนคาสิโน แต่ในทางกลับกัน ตอนนี้รัฐบาลเร่งสปีดเต็มที่เพื่อที่จะให้มีบ่อนคาสิโนใน Entertainment Complex หรือศูนย์บันเทิงครบวงจรอย่างถูกกฎหมาย มิหนำซ้ำยังจะผลักดันกฎหมายการพนันออนไลน์ ให้เล่นได้อย่างถูกกฎหมาย นี่มันสวนทางกับผลกระทบไหมครับ นักการเมืองทั้งหลาย ที่อยู่ฟากฝั่งรัฐบาล ตอนหาเสียงคุณบอกว่าอย่างไงครับ จะพัฒนาชีวิต คนหาเช้ากินค่ำจะส่งเสริมการมีงานทำจะส่งเสริมการออมให้คนมีเงินในกระเป๋าขึ้นใช่ไหม นี่สวนทางไหมครับ ต้องนำเรียนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยอย่างนี้นะครับว่า สิ่งไหนที่รัฐบาลทำแล้วเกิดประโยชน์ต่อพ่อแม่พี่น้องประชาชนและประเทศชาติพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยเราสนับสนุนเต็มที่ครับ แต่เรื่องบ่อนคาสิโนถูกกฎหมายใน Entertainment Complex เรื่องกฎหมายการพนันออนไลน์ การเล่นการพนันออนไลน์ให้ถูกกฎหมายนั้นพรรคสังคมประชาธิปไตยไทยเราไม่เห็นด้วยแล้วครับ เราไม่เห็นด้วยที่จะมีบ่อนคาสิโนถูกกฎหมาย เราไม่เห็นด้วยที่จะเล่นการพนันออนไลน์ถูกกฎหมาย ไม่มีประเทศไหนครับที่นำเงิน จากบ่อนคาสิโนมาพัฒนาประเทศ มันไม่ได้สร้างรายได้ครับ ส่วนน้อยครับที่นักท่องเที่ยวจะมาเล่น คนที่จะเล่นขาประจำคือประชาชนคนไทยนี่แหละครับ เศรษฐกิจก็ฝืดเคืองหากินก็ยากลำบาก ที่ไร่ที่นาก็จะขายมาเล่นการพนันหมด แล้วประเทศชาติเราจะเจริญได้อย่างไรครับ เพราะฉะนั้น เชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทั้งประเทศ พี่น้องที่อยู่หน้าทำเนียบก็ส่วนหนึ่ง พี่น้องที่เดินทางมาร่วมไม่ได้ ท่านก็ออกความคิดความเห็นได้ครับ ทุกวันนี้โลกโซเชียล เข้าถึงคนทุกกลุ่ม ทุกเพศทุกวัย ส่งเสียงกันคนละหนึ่ง โพสต์ ไม่ว่าจะเป็น TikTok LINE Twitter Facebook YouTube เราไม่เอาบ่อนกาสิโน เราไม่เอาการเล่นพนันออนไลน์อย่างถูกกฎหมายเพราะนั่นจะมอมเมา เยาวชนอนาคตเขาจะมืดบอดอย่างแน่นอนครับ นี่ประเด็นแรกที่มาชวนคิดชวนคุย ประเด็นต่อมา เรื่องการเลือกตั้งสส สว ที่บริสุทธิ์และยุติธรรมนั้น มีผลอย่างไร ประเด็น ของสว ที่มีคนไปร้องดีไอ ให้ตรวจสอบว่า เป็นการฮั้ว เลือกตั้งสวหรือไม่ซึ่ง DSI ก็ตั้งข้อหาว่าอั้งยี่ซ่องโจรและฟอกเงินซึ่งเป็นข้อหาหนัก คุณทวีสอดส่องรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมออกมาเปิดเผยกับสื่อมวลชนว่า วันที่ 6 มีนาคม 2568 ที่จะถึงนี้ บอร์ด DSI กรรมการชุดใหญ่จะพิจารณาว่าจะรับ การฮั้วเลือกตั้งสวเป็นคดีพิเศษหรือไม่นี่ก็ติดตามและจับตาต่อไปว่า ถ้า DSI รับเป็นคดีพิเศษนั้นจะกระเพื่อมทางการเมืองขนาดไหน การเลือกตั้งสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรหรือสส และสมาชิกวุฒิสภาหรือสว ที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนั้น เป็นแบบไหนอย่างไร และมาเทียบเคียงกับ การเลือกตั้งสสสวที่ผ่านมาของประเทศไทยว่า เรา เป็นแบบนี้ไหม หนึ่งความโปร่งใส กระบวนการที่เปิดเผย ทุกขั้นตอนของการเลือกตั้ง ต้องเปิดเผยและตรวจสอบได้ตั้งแต่การจัดทำบัญชีผู้มีสิทธิเลือกตั้ง การนับคะแนนไปจนถึงการประกาศผล การมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนสามารถเข้าถึงข้อมูลเกี่ยวกับผู้สมัครและนโยบายได้อย่างเท่าเทียม การตรวจสอบโดยอิสระ มีองค์กรอิสระหรือผู้สังเกตการณ์จากภายในและต่างประเทศ เข้ามาตรวจสอบกระบวนการเลือกตั้ง 2 ความเป็นกลาง การปฏิบัติต่อผู้สมัครอย่างเท่าเทียม ผู้สมัครทุกคนต้องได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม ไม่มีการเลือกปฏิบัติหรือให้สิทธิพิเศษแก่ผู้สมัครใดผู้สมัครหนึ่ง ประเด็นนี้ผมเองได้เข้าร่วมการจัดสัมมนาของกกต.ทุกปี ผมนำเสนอในเวทีทุกครั้งว่า การเมืองไทยถ้าจะไม่ให้มีความเหลื่อมล้ำทุกพรรคต้องเท่าเทียมกันครับ การติดป้ายโฆษณาหาเสียงต้องเท่ากันครับ ไม่ใช่ปล่อยอิสระเสรีพรรคใหญ่ถึงขนขวายหาเงินถูกกฎหมายบ้าง ไม่ถูกบ้าง อันนี้ประชาชนตั้งข้อสงสัยนะครับ ป้ายติดทุกเสา แต่พรรคการเมืองเล็กๆที่จะเกิดขึ้นมาใหม่ ทุนยังน้อย ป้ายโฆษณาก็มี 2-3 ป้ายในแต่ละเขต พรรคใหญ่มีเป็นร้อยเป็นพันป้าย นี่คือความไม่เท่าเทียมครับ แล้วนักการเมืองปัจจุบันและอดีตที่ผ่านมาโหยหาความเสมอภาค เริ่มต้นก็ไม่เสมอภาคแล้วครับ และการเมืองไทยมันจะพัฒนาไปอย่างไรครับ ประเด็นต่อมาการไม่แทรกแซงจากอำนาจนอกระบบ ไม่มีการแทรกแซงจากกลุ่มอิทธิพลทหารหรือนักการเมืองที่มีผลประโยชน์ส่วนตัวหรือกลุ่ม 3. ความถูกต้อง การป้องกันการทุจริตต้องมีมาตรการป้องกันการทุจริต เช่น การซื้อเสียง การใช้เงินนอกระบบ หรือการข่มขู่ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง การนับคะแนนที่แม่นยำ ระบบการนับคะแนนต้องมีความแม่นยำและเชื่อถือได้ โดยอาจใช้เทคโนโลยีเพื่อลดข้อผิดพลาดจากมนุษย์ ข้อ 4 การควบคุม การเข้าถึงของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง ต้องมีมาตรการให้ผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งทุกคนสามารถใช้สิทธิ์ได้อย่างสะดวก ไม่ว่าจะอยู่ในพื้นที่ห่างไกล หรือมีข้อจำกัดทางร่างกาย การให้ความรู้แก่ประชาชน ต้องมีการให้ข้อมูลเกี่ยวกับกระบวนการการเลือกตั้งและสิทธิของประชาชนอย่างทั่วถึง 5ความยุติธรรม การแก้ไขข้อร้องเรียนอย่างเป็นธรรม ต้องมีกลไกที่รวดเร็วและเป็นธรรมในการแก้ไข ข้อร้องเรียนหรือข้อพิพาทที่เกิดขึ้นระหว่างกระบวนการการเลือกตั้ง การลงโทษผู้กระทำผิด ผู้ที่ฝ่าฝืนกฎหมายเลือกตั้งหรือมีพฤติกรรมที่ทุจริต ต้องได้รับการลงโทษตามกฎหมาย มีประเทศไทยประเทศเดียวครับ ประเทศอื่นเขาตรวจสอบก่อนรับรองเป็นสส เพราะเขาถือว่าสสเป็นผู้ทรงเกียรติ คุณมาบริหารงบประมาณประเทศปีละ 2.8 ล้านล้าน นี่เงินภาษีนะครับ ที่เก็บได้แต่ละปี แล้วไหนเงินกู้ขาดดุลอีกประมาณปีละ3 ล้านล้านกว่า คุณต้องเป็นคนบริสุทธิ์ยุติธรรมโปร่งใส ไม่ซื้อสิทธิ์ไม่ขายเสียง ไม่ซื้อเสียง ต่างประเทศเขาตรวจสอบค่อย รับรองให้เข้ามาทำงาน มีประเทศไทยประเทศเดียวในโลก รับรองก่อนก่อนค่อยสอยทีหลัง และการเมืองไทย ความเชื่อมั่นในต่างประเทศ มันจะมีได้อย่างไรครับ แค่เริ่มต้นคุณก็ ไม่โปร่งใสแล้ว เพราะฉะนั้นการเลือกตั้งครั้งหน้าฝากประเด็นนี้ไปถึงคณะกรรมการ การเลือกตั้งหรือกกต.ต้องตรวจสอบก่อนรับรองครับ ทุกวันนี้ เทคโนโลยีทันสมัยใช้เทคโนโลยีช่วย ตรวจสอบแป๊บเดียวครับ ต่างประเทศทำไมเขาทำได้ ประเทศใหญ่กว่าเราเขาก็ทำได้ครับ ประเทศไทย ประชากร ตัวเลขกลมๆ 65-68 ล้านคน มีสิทธิ์เลือกตั้งประมาณ 38 ล้าน ไม่ถึง 40 ล้าน ทำไมกกต.ตรวจสอบก่อน แล้วค่อยมารับรองไม่ได้ครับ ทำไมต้องรับรองแล้วก็สอยทีหลังครับ แล้วงบประมาณบริหารประเทศกว่าท่านจะตรวจสอบเสร็จเป็นปีครับสสที่ซื้อเสียง ใช้เงินเทาๆเข้ามา เพื่อมีตำแหน่ง เงิน ทุจริตคอร์รัปชันไปเท่าไหร่ครับนี่ฝากเป็นประเด็นสำหรับคณะกรรมการการเลือกตั้งในสมัยหน้าด้วย การมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน การส่งเสริมการมีส่วนร่วมของประชาชน ประชาชนทุกกลุ่มมีโอกาสแสดงความคิดเห็นและมีส่วนร่วมในกระบวนการการเลือกตั้ง การสนับสนุนจากสื่อ สื่อมวลชนต้องทำหน้าที่นำเสนอข้อมูลเป็นกลาง และ ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใด นี่ก็อีกประเด็นหนึ่งที่อยากจะฝากพี่น้องสื่อมวลชน ทุกค่ายทุกแขนง ทั้งฟรีทีวีและออนไลน์ เวลาต้องจัดอย่างเท่าเทียมครับ ไม่ใช่พรรคใหญ่ ตั้งแต่6 โมงถึง2 ทุ่มประชาชน กลับ ภูมิลำเนาหลังจากทำงานมาทั้งวัน เวลาช่วงนี้6 โมงถึง2 ทุ่มนั้น ผมสังเกตการเลือกตั้งมา 2-3 ครั้งแล้ว กกต.จัดสรรเวลาออกอากาศพรรคใหญ่มักจะได้เวลาช่วงนี้ครับ พรรคเล็ก6 ทุ่มถึงตี 1ถามว่าพรรคเล็กจะได้เกิดไหมครับ6 ทุ่มถึงตี 1ใครอยู่ดูครับ ประชาชนนอนกันหมดครับ ส่วนมาก กลับมาถึงบ้าน6 โมงหาข้าวหาปลาอาบน้ำอยู่กับครอบครัว3 ทุ่มเขาก็เข้านอนแล้วครับ6 โมงถึง2 ทุ่มถึง3 ทุ่มนี่ พรรคใหญ่ได้เวลาออกอากาศทั้งนั้นครับ พรรคเล็ก6 ทุ่มตี 1แล้วพรรคเล็กเมื่อไหร่จะได้เกิดครับ แล้วมันเท่าเทียมตรงไหนครับ นักการเมืองโหยหาความเสมอภาคลดความเหลื่อมล้ำสร้างความเท่าเทียม เริ่มต้นคุณยังเหลื่อมล้ำครับ อันนี้ประชาชนเขาสงสัยเฉยๆว่า พรรคใหญ่อุดหนุนโฆษณาของ สื่อแต่ละช่องที่ให้ออกหรือเปล่า ผมไม่ได้กล่าวหานะครับประชาชนเขาสงสัยครับ นี่ประเด็นนี้ต้องเสริมเพิ่มเติม ฝากพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนง ไม่ว่าจะเป็นสื่อออนไลน์หรือฟรีทีวี เลือกตั้งครั้งหน้า ต้องจัดเวลาให้เท่าเทียมครับ พรรคใหญ่พรรคเล็ก เน้นการ โฆษณานโยบายของพรรค เวลาที่คนพลุกพล่าน เวลาที่คนยังไม่เข้านอนครับ 7ยอมรับผลการเลือกตั้ง การยอมรับจากทุกฝ่ายเมื่อการเลือกตั้งเสร็จสิ้นทุกฝ่ายต้องยอมรับผลการเลือกตั้ง ที่เกิดขึ้นอย่างสงบและไม่ก่อให้เกิดความขัดแย้ง การสร้างความเชื่อมั่นผลการเลือกตั้งต้องสร้างความเชื่อมั่นให้กับประชาชนและสังคมโดยรวม การเลือกตั้งที่บริสุทธิ์และยุติธรรมต้องมีกระบวนการที่โปร่งใสเป็นกลางถูกต้อง ครอบคลุมและยุติธรรม โดยทุกฝ่ายต้องร่วมมือกันเพื่อให้การเลือกตั้งเป็นไปตามหลักประชาธิปไตย อย่างแท้จริง การเลือกตั้งที่ดีจะช่วยสร้างความเชื่อมั่นในระบบการเมืองและนำไปสู่การพัฒนาประเทศอย่างยั่งยืน นี่ย้ำเป็นประเด็นที่สำคัญครับ ผลการเลือกตั้งต้องโปร่งใสครับ การเลือกตั้งที่ผ่านมา มีทั้งคลิปทั้งภาพ มีทั้งโลโก้พรรคใหญ่ เงียบครับ กกต.ทำอะไรอยู่ครับ ท่านทำหน้าที่ของท่านอย่างเต็มที่หรือยัง อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหานะครับ ประชาชนเขาตั้งข้อสงสัยครับ การเลือกตั้งคือการเริ่มต้นระบบประชาธิปไตย เพื่อนำไปสู่คนที่มีคุณธรรมมีจริยธรรมขาวสะอาดปราศจากการซื้อเสียง เข้าไปบริหารประเทศจัดสรรงบประมาณ ถ้าเราได้คนไม่ดีเข้าไป นักการเมืองซื้อเสียงเข้าไป มันก็เป็นประชาธิปไตยเน่าครับ เมื่อต้นทางมันเน่า กลางทางปลายทางมันจะดีได้อย่างไรครับ นักการเมืองซื้อเสียง พอเข้าไปเป็นนักการเมืองก็ทุจริตคอร์รัปชันเพื่อหาเงินมาซื้อเสียงในการเลือกตั้งครั้งต่อไป เพราะฉะนั้นประเด็นสำคัญที่ผมอยากจะเน้นย้ำพ่อแม่พี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน นักการเมืองต้องเข้าไปทำงานการเมืองเพื่อพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคน ต้องทำตามนโยบายและคำที่พูดไว้ ถ้าไม่ทำตามนโยบายและคำที่พูดไว้ ครั้งหน้าก็ไม่ต้องเลือกครับ การเมืองถึงจะเข้มแข็งครับ เขาซื้อเสียงก็อย่าไปขายเสียงให้เขาครับ เพราะขายเสียงให้เขานักการเมืองถึงไม่สนใจว่าจะทำตามนโยบายที่หาเสียงไว้หรือไม่ เพราะแค่ได้เข้าไปแล้วก็ทุจริตคอร์รัปชันเอาเงินมาซื้อเสียง ก็ได้เป็นสสแล้ว เพราะฉะนั้นการเมืองภาคประชาชนทั่วประเทศต้องเข้มแข็งครับ ต้องปรับเปลี่ยนใหม่ครับ เพราะไม่เช่นนั้นพี่น้องไม่ว่าจะเป็นชาวนาชาวไร่ ชาวไร่มันสำปะหลังหรือทุกภาคส่วน พี่น้องก็จะลำบาก เข้ามาตากแดดตากลม มาปิดทำเนียบมาเรียกร้อง ถ้าเราการเมืองภาคประชาชนไม่เข้มแข็ง ภาพนี้ก็จะเห็นทุกปี ผมเห็นใจนะครับ เพราะฉะนั้นต้องเริ่มที่ภาคประชาชน เลือกตั้งครั้งหน้า นักการเมืองคนไหนใช้เงินซื้อเสียงอย่าไปเลือกครับ เพราะเขาเข้ามาก็จะเหมือนเดิม นักการเมืองก็จะคิดแค่ว่ามาหาเงินแล้วไปซื้อเสียงยังไงก็ได้เป็น ได้เข้ามาเป็นแล้วก็นั่งในห้องแอร์ไม่สนใจพี่น้องประชาชน เราถึงลำบากยากเข็ญอยู่ทุกวันนี้ครับ เพราะฉะนั้นผมเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่ง การเลือกตั้งครั้งหน้า การเมืองภาคประชาชนต้องเข้มแข็ง การอยู่ดีกินดี ความมั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนถึงจะเกิดขึ้นกับพ่อแม่พี่น้องประชาชน และอนาคตลูกหลานและประเทศไทยของเราครับ วันนี้ผมมาชวนคิดชวนคุยเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ